ออมแล้วออมแล้วออปเราไปเที่ยวลแต่ว่าเบ้นเราเทียวปดตน่เ้าลตลาที่เราเนามากคับะามาหดอกก็เจี่ยวพี่นองมามากกับบิรงเนาะสานเแวเนาะพป่นองเนาะพี่เาเปิดแผลอีกได้เห็นกันไมหนะจังเ๊ย่กะเจี๊ยวยังเบนเนาะทามา Hope cốt nó kìa nó là ô măng, luôn gaba nhaoa, bằng nó cho hong bằng mày đâu gây nóng bằng nhao bụng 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 bằng การชักอุปน็อตห่วปนะุบเลี้ยวเอ้ขาดเลยเอ้เอขาดนี่ลำบิดอกเอาใจกระสอบ มันแป้งูผ่ทิ้ะมามวยเย็นูก็สอบมาลงทึงนาดพี่น้องเอ้ยบ้านใช่ไหมบ้านไม่ดงกระยงหรือบ้านไมงบ้านหม่สนามช้ามใชบดูบูสนามชามฮ่ากบบ่เนา mà còn balik luôn này, phu, cả, nhang vô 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 thải, cả, tham ô lúc là mình sẽ được ra, anh, Đã có là ông anh đang đi bộ, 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 เอ้ยกล่องเก่าใคนะกล่องเก่าใคกันสันบ่ได้จะคือภาษาแนวหน่อยเออโบแมนเจ้าก็อตสต๊อบไม้เริ่มต้นมาตัดออกมันก็เป็นหน้าต่างคือก่า